สวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง devtai dot com นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนการติดตั้งระบบผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP นะครับ ราคา สองพัน บาทนะครับ จะสอนการติดตั้ง step by step เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คนที่ซื้อระบบจากผมไปนะครับ จะได้เป็นไฟล์ zip หรือว่าไฟล์ WinRAR นะครับ ที่ชื่อว่า otop underscore v หนึ่ง นะครับ คือไฟล์ตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ เอาไฟล์ตัวนี้นะครับ ไปวางไว้ที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า htdocs นะครับ มาที่ drive C นะครับ drive C เสร็จแล้ว แล้วก็จะมี XAMPP นะครับ แล้วก็จะมีไฟล์ที่ชื่อว่า htdocs นะครับ คือไฟล์นี้นะครับ พอเข้าไปที่ไฟล์ htdocs แล้วนะครับ ให้กดวางเลยนะครับ Ctrl V วาง แล้วก็ทำการแตกไฟล์เลยนะครับ โอเคครับ ในเมื่อแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า otop underscore v หนึ่ง นะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ เปลี่ยนชื่อตามของเราได้นะครับ โอเคครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น otop เฉยๆนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเป็นการสร้างฐานข้อมูลนะครับ ก็คือการสร้างก้อน Database ของเรานะครับ ผ่าน MyXAMPP ของเรานะครับ โอเคครับ ผมไปที่ MyXAMPP ของเรานะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดตัวนี้มานะครับ ให้ไปโหลด XAMPP นะครับ วิธีการดาวน์โหลด XAMPP นะครับ ผมจะพาสอนการดาวน์โหลดนะครับ ให้พิมพ์คำว่า XAMPP download นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ลิงก์แรกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีให้เลือก XAMPP for Windows หรือ XAMPP for Linux นะครับ เป็นระบบปฏิบัติการนะครับ หรือว่า Mac โอ เอส นะครับผม แล้วก็จะมีข้างล่างจะเห็นคำว่า more download นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราลงเป็นเวอร์ชันเจ็ด นะครับ เจ็ด อะไรก็ได้นะครับ โอเค ผมเลือก XAMPP Windows นะครับ ตัวนี้ จะมีเวอร์ชันให้เลือกมากมายเลยนะครับ เราเลือก เจ็ด อะไรก็ได้ครับ เจ็ดจุดสี่จุดสองศูนย์ เจ็ดจุดสี่จุดหนึ่งแปด ก็ได้นะครับ โอเค ถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็นหน้าตาตัวนี้นะครับ เป็นหน้าตาเริ่มต้นของ MyXAMPP ของเรานะครับ XAMPP Control Panel นะครับ ผมจะ Start Apache กับ MySQL นะครับ ตัวนี้ให้กด Start เข้าไปนะครับ พอ start เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามา run หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ หรือจะเป็น local code ก็ได้นะครับ ส่วน MyXAMPP ของผมนะครับ ผมจะใช้เป็นเวอร์ชัน เจ็ดจุดสองจุดหนึ่งสี่ นะครับ ก็คือเวอร์ชัน เจ็ดจุดสองจุดหนึ่งสี่ นะครับ แล้วก็ไปที่ php myadmin นะครับ โอเคครับ เมื่อได้หน้าตาแบบนี้มาแล้วครับ เมื่อเราเข้ามาถึงฐานข้อมูลของเราแล้วนะครับ เราพับจอไว้ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเปิดเครื่องมือ Text Editor ของเรานะครับ ในการเขียนโค้ดหรือการเขียนโปรแกรมนะครับ ผมจะใช้เป็น Sublime Text นะครับ บางคนอาจจะใช้ วี เอส Code หรือจะเป็น Notepad Plus ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนถนัดเลยนะครับ พอเปิดตัวนี้แล้วนะครับ ให้ไปที่โฟลเดอร์ของเรานะครับ งานที่เราได้เก็บไว้นะครับ ที่อยู่ใน Drive C ของเรานะครับ ในโฟลเดอร์ htdocs นะครับ แล้วก็จะมี otop นะครับ ให้เราเอาโฟลเดอร์นี้ครับ ลากออกมาแล้วก็มาวางไว้ที่ Sublime Text ของเรานะครับ จะได้หน้าตาแบบนี้มา เรามาดูนะครับ สิ่งที่ผมให้มาในราคา สองพัน บาทนะครับ จะมีไฟล์โค้ดที่จัดเป็นระเบียบ แล้วก็จะมีคอมเมนต์โค้ดให้นะครับ อันไหนที่สำคัญผมจะคอมเมนต์เป็นภาษาไทยให้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูโฟกัสที่ไฟล์ condb dot php นะครับ ที่อยู่ข้างนอกสุดนะครับ คือไฟล์ condb dot php นะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ ผมจะขยายให้นะครับ ให้ดูชัดนะครับ จะเห็นว่าชื่อ Database ก้อนของเราชื่อว่า otop วี หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อก้อน Database ของเราได้นะครับ เราจะตั้งเป็น อ่า otop slash ชื่อ project หรืออะไรก็ได้หมดนะครับ โอเค ในที่นี้ผมตั้งเป็น otop เฉยๆนะครับ ผมลบ วี หนึ่ง ออกนะครับ เป็น otop เฉยๆ แล้วกด save ไปนะครับ พอกด save เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาสร้าง Database ที่ตรงนี้นะครับ จะเห็นคำว่า new นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้คลิก new เข้าไปนะครับ ตรงนี้ผมสามารถวางได้เลยนะครับ ที่ผมได้ก๊อปมานะครับ จากตัวนี้นะครับ เป็น otop เฉยๆนะครับ แล้วก็มาวางนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น ยู ที เอฟ แปด General ซี ไอ นะครับ รองรับภาษาไทยนั่นเองนะครับผม แล้วก็กด Create สร้างได้เลยนะครับ พอกดสร้างเสร็จแล้วครับ จะได้ก้อน Database มาชื่อ otop นะครับ คือก้อนนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมา import ฐานข้อมูลของเรานะครับ ซึ่งฐานข้อมูลของเรานะครับ ที่ผมได้ให้ไฟล์ zip มานะครับ ผมจะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ db นะครับ ถ้าใครได้ระบบนี้มานะครับ ให้มาที่เลือกไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ htdocs ของเราเหมือนเดิมนะครับ จะเห็นคำว่า otop นะครับ เข้าไปจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า db นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เลือก otop วี หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ ส่วนข้างบนนะครับ หนึ่งสองเจ็ด นะครับ มันจะเป็นการสร้างที่ไม่ต้องตั้งชื่อนะครับ เป็นการสร้างชื่อให้เลยนะครับ ซึ่งผมได้ตั้งไว้เป็น otop วี หนึ่ง นะครับ แต่อันที่สองนะครับ เราจะเป็นการ import ที่มีการเลือกตารางเข้าไปแล้วเราตั้งชื่อไว้อยู่แล้วนะครับผม โอเคครับ ผมเลือกเป็น otop underscore วี หนึ่ง นะครับ คือตัวนี้นะครับ แล้วก็กด open เลยนะครับ แล้วก็กด go เข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ โอเคครับ ในเมื่อมันได้หน้าตามาแบบนี้ครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันบอกว่า Database ชื่อ otop วี หนึ่ง นะครับ เพราะผมไม่ได้ตั้งชื่อตามมันนะครับ เพราะผมเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่เรามาดูที่ Database otop ของเรานะครับ จะเห็นว่าฐานข้อมูลก็เข้ามานะครับ ปกตินะครับ จะมีตารางอำเภอ ตารางจังหวัด ตารางตำบลนะครับ แล้วก็ตารางแอดมิน ตารางเก็บ log ตาราง log ไฟล์ แล้วก็ตารางสมาชิก ตาราง Product แล้วก็ตาราง Type นั่นเองนะครับ ที่ผมได้ให้มานะครับผม โอเคครับ เมื่อสร้างตารางเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาลอง run refresh หน้าระบบดูนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ผมรัน หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง slash แล้วก็พิมพ์ชื่อโฟลเดอร์ของเรานะครับ otop นะครับ ส่วนใครตั้งชื่ออื่นนะครับ ให้พิมพ์ตามชื่อที่ตัวเองตั้งไฟล์ไว้อยู่ใน htdocs นะครับผม เรากด enter ไปนะครับ ก็จะได้รูปแบบหน้าตาระบบที่ผมได้ให้ไฟล์ไปนะครับ ซึ่งระบบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ให้ไปดูคลิปแนะนำระบบ otop นะครับผม ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เผื่อใครสนใจไปดูนะครับ ว่าระบบมันสามารถทำงานยังไงได้บ้างนะครับ แล้วก็สามารถ inbox มาที่เพจสอนเขียนโปรแกรม devtai dot com ได้เลยนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนการเปลี่ยนไอคอนข้างบนนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนการติดตั้งระบบสินค้า otop นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ